ตาเทียนไต้เซิงเป็นตัวละครที่แทบไม่มีใครไม่รู้จัก เรื่องราวของเขาที่เคยก่อความวุ่นวายบนสวรรค์ทำให้เหล่าเทพเซียนทั้งหลายไม่มีผู้ใดสามารถหยุดยั้งได้ จนอ๋องเหมยโหจำต้องไปขอความช่วยเหลือจากพระพุทธเจ้า พระยูไลที่มีพลังสูงส่ง ได้ใช้พุทธานุภาพผนึกเขาไว้ใต้ภูเขาอูหังซาน ซึ่งนั่นเองคือเรื่องราวที่เทพารักษ์แห่งภูเขาอูหังเล่าให้เด็กชายคนหนึ่งฟัง เด็กชายคนนั้นเอ่ยถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่า หลังจากนั้นเรื่องราวเป็นอย่างไรต่อไป แต่เทพารักษ์ตอบกลับว่าจะมีอะไรให้เล่าต่ออีกเล่า เพราะภูเขาอูหังเป็นสถานที่อยู่ภายใต้อำนาจของพระยูไล การจะหลบหนีออกไปไม่ใช่เรื่องง่าย ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา พระยูไลลงทัณฑ์ซุนหงอคงทำให้เวทมนต์ของเขาค่อยๆสลายไป และหากต้องการพบกับราชาวานรก็ต้องไปดูด้วยตาตนเอง เทียนเวยเด็กชายตัวน้อยคิดเช่นนั้น จึงเดินทางไปยังภูเขาอูหัง สถานที่แรกที่เขาเหยียบย่างถึง คือภูเขาตูลาลา ภูเขาที่เต็มไปด้วยความแห้งแล้งและอันตรายรอบด้าน เมื่อเดินเข้าไปในถ้ำอันมืดมิดตามผนัง เด็กชายเห็นรูปปั้นมากมาย ใบหน้าของรูปปั้นเหล่านั้นเต็มไปด้วยความดุดัน เทียนเวยพลาดพลั้งลื่นล้มลง แต่โชคดี เพราะไม้เท้าของไท่ไปช่วยรับเขาไว้ไม่ให้บาดเจ็บ เขาตกลงมาตรงหน้ารูปปั้นพระพุทธเจ้า และเมื่อเทียนเวยกำลังจะเข้าไปใกล้รูปปั้นนั้น จู่ๆก็มีเสียงตะโกนดังลั่นทำให้เขาตกใจกลัวรีบหลบหลังเสา ซุนหงอคงปรากฏตัวขึ้นในสภาพเต็มไปด้วยความเครียดแค้น เขาตำหนิพระยูไลที่บังคับให้เขาท่องพระสูตรเป็นเวลานับร้อยปี จนทำให้พลังเวททั้งสิ้นสูญสิ้นไป ตอนนี้เขาไม่ต้องการสิ่งใดอีก นอกจากอิสรภาพ แต่ชีวิตก็ไม่ง่ายเช่นนั้น ตาเถียนไต้เสริงถูกกิ่งไม้ในถ้ำโจมตีอย่างหนัก จนไม่สามารถหลบหลีกได้ เพียงไม่นาน ร่างกายของหงอคงก็อ่อนแรงจนหมดสิ้น ทั่วร่างเต็มไปด้วยบาดแผล เทียนเวยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดกับตาตนเอง แต่กลับถูกซุนหงอคงจับได้ เขาเน่ะจึงรีบเข้าไปบอกว่า ตนมาเพราะคำสั่งของไทไป เมื่อได้ยินชื่อไท่ไป ตาเทียนไต้เสริงก็แสดงอาการโกรธเคือง ไม้เท้าก็บินตรงมาหาเขาทันที ในตอนนั้นภาพของไทไปก็ปรากฏขึ้น และมอบหมายภารกิจให้หงอคงว่าหากถือกล่องไม้จันทนไว้ จะสามารถออกจากภูเขาอูหังได้ชั่วคราว แต่หากต้องการอิสรภาพที่แท้จริง ต้องนำกล่องนั้นไปยังภูเขาฝางถุนที่ลิงไถ และเทียนเหวยจะร่วมเดินทางไปกับเขาด้วย แต่ยังไม่ทันฟังจนจบ หงคงก็สะบัดไม้เท้าทิ้ง ในใจของเขามีเพียงสิ่งเดียว คือการหนีออกจากภูเขาอูหัง กำลังหลงไหลในอิสรภาพหลังจากถูกจองจำมาหลายร้อยปี หงคงกลับได้ยินเทียนเหวยร้องขอ ให้ไปช่วยเหลือไทไปเอ ที่แท้เมื่อหลายปีก่อน ไทไปเป็นคนหลอกล่อให้หงอคงขึ้นสวรรค์ทำให้เขาต้องถูกกักขังใต้ภูเขานานนับร้อยปี ด้วยเหตุนี้หงอคงจึงเก็บความแค้นในใจ เขาโยนไม้เท้าทิ้งไปไกล เพื่อไม่ให้เป็นภาระ ในเวลาเดียวกัน หญิงสาวคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีจากปีศาจด้วยชีวิตเป็นเดิมพัน ปีศาจร้ายร่างใหญ่ไล่ตามมาอย่างรวดเร็ว ทำให้หญิงสาวสะดุดล้มลงกับพื้น ไม่สามารถหนีต่อได้อีก ขณะปีศาจเงื้อขวานขึ้นสูง เตรียมฟันใส่หญิงสาวผู้บอบบาง เทียนเวยที่ร่างเล็กกลับยืนขวางไว้เบื้องหน้าเธอ เด็กชายแสดงท่าทางข่มขู่ ประกาศว่าสถานที่แห่งนี้คืออาณาเขตของราชาวานร ผู้ใดบังอาจแผลงฤทธิเช่นนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ปีศาจก็ฟันขวานลงมาทันที ในช่วงเวลาเสี้ยววินาทีที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย เมื่อเนื้อหนังและกระดูกใกล้จะแหลกสลาย ซุนหงอคงก็ปรากฏตัวขึ้นทันเวลา ยื่นมือมารับคมขวานของปีศาจไว้ แม้จะถูกจองจำมานานนับปี พลังเวทลดลงอย่างหนัก แต่เพียงแค่รับมือกับปีศาจสองสามตัว ก็ยังไม่เกินความสามารถของหงอคง แต่เขากลับยิงทะนงเกินไป หลังจากหลบการโจมตีได้ไม่กี่ครั้ง ก็ถูกฟาดล้มลงกับพื้น เมื่อปีศาจพุ่งเข้าหา เตรียมจะฟันหงอคงด้วยการโจมตีที่รุนแรง เทียนเวยก็ก้าวออกมาขวางขวานอีกครั้ง หยุดคมขวานไว้กลางอากาศอีกครั้ง แท้จริงแล้วทั้งหมดนี้เป็นผลจากเสียงขลุ่นอันไพเราะของหญิงสาวคนนั้น คณะปีศาจเสียสมาธิ หงคงฉวยโอกาสลงมือสังหาร ทำให้ร่างของปีศาจสลายหายไป หญิงสาวรีบวิ่งเข้ามาขอบคุณ พร้อมแนะนำตัวว่าตนชื่อฮวาอิน มาจากเขาตู่จื้อเพื่อช่วยเหลือสหายของตน นางกล่าวความประสงค์ ขอความช่วยเหลือจากราชาวานน แต่แม้เทียนเวยจะเอ่ยปากชมไม่ขาดปาก อ้อนวอนและออดอ้อนหงอคงก็ยังคงปฏิเสธที่จะช่วยเหลือใครก็ตาม ไม่นานหลังจากนั้นหงอคงก็เรียกเทพารักษ์ขึ้นมาถามข่าว ทำให้ได้รู้ว่าไท่ไปกำลังถูกคุมขัง ในดินแดนที่เต็มไปด้วยปีศาจที่บำเพ็ญเพียรมานานบนเขาตูจือ เทพารักษ์เจตนากล่าวท้าทาย ว่าหากหงอคงไม่กล้าไป ก็ไม่ต่างอะไรกับการยอมรับว่าไม่อาจเอาชนะพวกปีศาจได้ แผนยั่วโทสะได้ผล ตาเทียนไตเซิงย่อมตกลงไปช่วยไท่ไปเหนือ ขณะที่พวกปีศาจกำลังเปิดงานเลี้ยงสนุกสนาน ฮวาอินแอบลอบเข้าไป ส่วนหงอคงปรากฏตัวด้วยท่าทีเท่และโอหัง พร้อมแนะนำตัวอย่างยิ่งใหญ่ ว่าไม่มีใครอื่น เขาคือซุนหงอคง ฉายาตาเทียนไตเซิง เมื่อพวกปีศาจได้ยินว่าเขาคือราชาวานร ก็หัวเราะออกมาดังลั่น เพราะในสายตาของพวกมันหงอคงควรจะยังถูกกดไว้ใต้ภูเขาอูหัง การที่เขาปรากฏตัวที่นี่ ยิ่งทำให้ถูกเย้ยหยันยิ่งขึ้น ความโกรธของเต๋าเทียนไต้เซิงระเบิดออกมา เขาลงมือต่อสู้ทันที ระหว่างการต่อสู้อันดุเดือด หงอคงสังเกตเห็นว่ากระบองทองของตนถูกเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์ของพวกปีศาจจึงโกรธจัดบินขึ้นไปตรวจสอบทันที ในขณะนั้นเทียนเวยและฮวาอินออกตามหาไท่ไปกับจินฉาน แต่เมื่อยืนอยู่หน้าฉากหิน ทั้งสองก็ถูกดูดเข้าไป พวกเขาคล่ำทางในความมืด และในที่สุดก็พบไท่ไป เห็นไท่ไปนั่งนิ่งไม่ไหวติง เทียนเวยนึกว่าเขาเสียชีวิตแล้ว โชคดีที่เพียงแค่เผลอหลับเท่านั้น ฮวาอินรีบปลุกไท่ไป ให้ตื่นและถามถึงเบาะแสของจินฉาน ขณะนั้นเองไท่ไปเปิดเผยว่า แท้จริงแล้ว จินฉานเป็นเพียงจักจันทอง วิญญาณศักดิสิทธิ์ทิศของสามภพหลังจากบำเพ็ญเพียรมานานถึง500 ปีจากร่างมนุษย์ธรรมดา ได้บรรลุสู่ระดับทองอาราม เพียงแค่ค้นหาเสียงที่ไพเราะที่สุดในสามภพ จีนฉานก็จะสามารถสำเร็จเป็นพุทธะ ด้วยเหตุนี้ฮวาอินจึงค้นหาเสียงนั้นมาตลอดเวลา ระหว่างที่ทุกคนกำลังสนทนา เหล่าทหารยามก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้พวกเขาจำเป็นต้องใช้เวทมนต์ล่องหนเพื่อหลบหนีจากอันตราย ย้อนกลับไปยังด้านของหงอคง ในขณะนั้นเท่อหยวนได้ครอบครองกระบองทองของตาเทียนไตเซิง เมื่อเห็นเช่นนั้น เต๋าเทียนรีบพุ่งเข้าจู่โจมท่อหยวนทันที แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับหลบหลีกได้อย่างว่องไว จังหวะนั้นเองไท่ไปพร้อมกับทุกคนก็ปรากฏตัวขึ้น เมื่อหงอคงเห็นไท่ไปเหมอ ในใจก็เกิดความโกรธขึ้นมาอีกครั้ง โชคดีที่ฮาวาอินเข้ามาขัดขวางไว้ทันเวลา ไท่ไปแอรีบตำหนิโท่หยวน ว่าทำไมไม่อยู่บำเพ็ญเพียรบนเขาตูจื้อ แต่กลับออกมาตามหาหยวนเสินโจว ด้วยเหตุนี้เองทุกคนจึงได้ทราบความจริงว่า พระยูไลได้ทำลายรากฐานของท่อหยวนทำให้เขาต้องมาตามหาหยวนเสินโจวเพื่อชิงพลังคืน แท้จริงแล้วหยวนเสินโจวคือพลังบำเพ็ญตลอดชีวิตที่อาจารย์โปถีได้ซ่อนเอาไว้ ไทไปเตือนว่าด้วยระดับพลังบำเพ็ญในปัจจุบันของท่อหยวน จะไม่สามารถรับมือกับพลังนั้นได้เลย แต่เท่อหยวนกลับไม่สนใจคำเตือน เขายังใช้พลังของราชาปีศาจดูดกลืนพลังเวทของทุกคนเพื่อหลอมรวมกับหยวนเสินโจว หลังจากนั้นเขาก็ร่ายเวททันที มือหนึ่งจับหงอคงยกขึ้นสูงเพื่อบังคับให้ปล่อยหยวนเสินโจว อีกมือหนึ่งรับมือกับไท่ไป แต่เพราะพลังไม่เพียงพอ ไม่นานเขาจึงต้องปล่อยมือจากการต่อสู้กับไท่ไป ไท่ไปฉวยโอกาสนั้นใช้เวทมนต์พาทุกคนออกจากสถานที่อันตราย ไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย จากนั้นฮาวาอินก็ปล่อยจินฉานออกไป เมื่อทุกอย่างสงบลง หงอคงบังคับให้ไถไป เปิดเผยความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องในอดีต ว่าอาจารย์โปถีเคยช่วยชีวิตหงอคงจากการที่วิญญาณจะสลาย อาจารย์เคยมีความหวังว่าเขาจะสามารถเรียนรู้ความอ่อนน้อม รู้จักถ่อมตน ไม่ใช่มีแต่ความเย่อหยิ่ง แต่ตลอดมา หงอคงไม่เคยฟังคำสอนเหล่านั้นเลย ไท่ไปจึงเตือนเต๋าเทียนใต้เซิง ให้รีบนำหยวนเสินโจไปยังเขาฟางถุนโดยเร็ว เพราะแม้จะบรรจุพลังของอาจารย์โปถีไว้ แต่หยวนเสินโจนั้นเปราะบางมาก เมื่อเวลาผ่านไปก็จะสลายเป็นหมอขวัญ และเมื่อถึงเวลานั้น อาจารย์โปถีจะสูญสิ้นอย่างแท้จริง การนำหยวนเสินโจวไปยังเขาฟางถุน คือความปรารถนาสุดท้ายที่อาจารย์ได้ฝากไว้ หลังจากเหตุการณ์ต่างๆ ฮาวาอินกับเทียนเวยนั่งสนทนากัน ในระหว่างนั้น เทียนเหวยก็ถามตาเทียนไต้เซิง ว่าเขาเคยได้ยินเสียงใดที่ไพเราะที่สุดหรือไม่ ตาเทียนตอบว่า เสียงนั้นคือเสียงน้ำตกบนเขาผลไม้ ฮาวาอินได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกตื่นเต้น รีบร้องขอร่วมเดินทางไปด้วยทันที ไม่นานหลังจากนั้น เทียนเวยคุกเข่าต่อหน้ารูปปั้นพระพุทธเจ้า เพื่อขอคืนกระบองทอง พร้อมเมเคอเหอให้แก่ตาเทียน พร้อมทั้งตั้งปณิธานว่าจะตั้งใจกราบพระและสวดมนต์ทุกวัน ระหว่างการเดินทางฮาวาอินและเทียนเวยไม่หยุดยิงคำถามใส่เต๋าเทียนใต้เซิง ด้วยคำถามจุกจิกไม่หยุดหย่อน จนหงอคงทั้งหงุดหงิดและหมดปัญญา ขณะกำลังเดินทางถึงริมผา สมุนของท่อหยวนก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน มีเป้าหมายชิงหยวนเสินโจว แน่นอนว่าหงอคงไม่มีทางยอมให้ พวกมันจึงปล่อยลมแรงพัดกระหน่ำจนฮาวาอินกับเทียนเวยเกือบถูกพัดปลิว ในขณะที่สมุนของศัตรูพยายามแย่งหยวนเสินโจว หงหงอคงรีบยึดไว้แน่น แต่ในชั่วพริบตานั้นเองฮาวาอินกับเทียนเวยก็ถูกลมพัดตกหน้าผา พวกสมุนรีบเข้ามากดหัวหงอคงลงกับพื้น ในวินาทีอันตรายนั้นเอง เมฆเหอก็ปรากฏตัวขึ้น ช่วยพาทั้งสามคนบินหนีขึ้นไป หงอคงตกตะลึง เมื่อรู้ว่าตนสามารถอัญเชิญเมฆเหอได้อีกครั้ง แต่เพราะนั่งไม่มันขลุ่นนางฟ้าของฮาวาอินจึงตกลงแม่น้ำเบื้องล่าง ขณะนั้นเอง ชาวบ้านในหมู่บ้านกำลังตามหาหมอผีมาขับไล่ปีศาจ แต่ชายผู้นั้นทำได้เพียงโบกไม้โบกมือ พูดจาเพ้อเจ้อไร้สาระ ไม่มีพิธีกรรมใดเป็นชิ้นเป็นอัน ทันทีที่ฮาวาอิน หงอคง และเทียนเวยเดินทางมาถึง ชาวบ้านก็เข้าใจผิด คิดว่าพวกเขาคือเทพที่ลงมาจากสวรรค์เพื่อช่วยเหลือ จึงรีบพากันคุกเข่าไหว้ ในขณะที่ชาวบ้านสนใจอย่างอื่น เทียนเซียนก็รายเวท แปลงร่างเป็นหมูอ้วน จมูกหมู พุงพลุ้ยโผล่ออกมาชัดเจน จากนั้นก็อ้างว่าตนถูกเทพลงมาสิงร่าง น่าแปลกที่ชาวบ้านกลับเชื่อคำพูดของเขา เทียนเซียนหันไปเห็นเต๋าเทียนไต้เซิงจึงรีบเข้าไป ขอให้ท่านอย่าเอาเรื่องกับชาวบ้าน จากนั้นหันไปบอกทุกคนว่าทั้งสามคนนี้เป็นคนที่เขาเชิญมาเพื่อช่วยปราบปีศาจ เมื่อได้ยินคำโกหกของเทียนเซียน ทั้งสามคนต่างแปลกใจ จึงถามว่าเรื่องปีศาจคืออะไร เทียนเซียนจึงเชิญพวกเขาไปยังบ้านเพื่อเล่าเรื่องให้ละเอียด เมื่อถึงบ้านเทียนเสียนกลับมาอยู่ในร่างมนุษย์ แต่ลืมไปว่าหงอคง ฮวาอิน และเทียนเวยอยู่ด้วย เขากลับแสดงความสนิทสนมกับภรรยาต่อหน้าพวกเขา หงอคงถึงกับกัดฟันด้วยความอึดอัด เทียนเซียนพยายามจะเล่าเรื่องของตนให้ภรรยาฟัง เขากล่าวว่าเรื่องราวระหว่างเขากับภรรยาเป็นเรื่องน่าเศร้า เพราะใครกันจะยอมรับสามีที่แท้จริงเป็นหมู่ได้ ด้วยเหตุนี้เมื่อหมู่บ้านมีปีศาจเขาจึงแกล้งเป็นหมอผี อ้างว่าถูกเทพสิง แต่สุดท้ายทุกอย่างก็ถูกหงอคงและพวกทำพังหมด เทียนเซียนจึงโทษทั้งสามคน และบังคับให้ช่วยจัดการแทน หงคงบอกฮวาอินว่าแค่หาไม้เท้ากลับมาก็จะออกเดินทางทันที แต่ยังไม่ทันพ้นประตูบ้าน หน้าบ้านของเทียนเซียนก็มีชาวบ้านมายืนรออยู่ พร้อมนำของมีค่ามากที่สุดมาถวาย หวังให้หงอคงอยู่ช่วยจับปีศาจ เดิมทีหงอคงต้องการจะไป แต่เมื่อเห็นความกังวลและอันตรายของหมู่บ้าน ก็ไม่อาจใจแข็งจากไปได้ฮวาอินเอ่ยปากถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับปีศาจตนนั้น จึงได้รู้ว่าแต่เดิมมันจับแค่สัตว์เลี้ยง แต่ต่อมาความอยากกินทวีขึ้น ใครที่เข้าใกล้ริมแม่น้ำมันจะกระโจนขึ้นมาลากลงไปใต้น้ำทันทีฮวาอินยี อึงเกลี้ยกล่อมหงอคงให้อยู่ช่วยเหลือชาวบ้าน แต่หงอคงกลับคิดว่าถ้าเรื่องไหนก็เข้าไปยุ่ง แล้วเมื่อไหร่จะไปถึงเขาฝางถุนเสียที เมื่อรู้ว่าหองคงตั้งใจจะจากไป เทียนเสียนกับชาวบ้านก็พร้อมใจกันร่ำไห้ทำให้หงอคงเกิดความเห็นใจจึงยอมตกลงช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามหงอคงก็กล่าวอย่างจนใจว่าหากไม่มีอาวุธจะสู้กับสัตว์ประหลาดใต้น้ำได้อย่างไร แต่ปัญหานั้นกลับถูกชาวบ้านแก้ไขได้ง่ายๆ อัตตาช่างตีเหล็กของหมู่บ้าน จะเป็นผู้หล่อแท่งเหล็กให้หงอคง ทุกคนร่วมแรงร่วมใจ รวบรวมทรัพยากรและความสามัคคี ตีหล่อแท่งเหล็กขนาดใหญ่ขึ้นมาหนึ่งต้น ถึงเวลาเผชิญหน้ากับปีศาจใต้น้ำ ชาวบ้านต่างช่วยกันสร้างเสียงดังบริเวณผิวน้ำเพื่อล่อให้มันโผล่ขึ้นมา ขณะที่ตาเทียนยืนรออยู่ริมแม่น้ำ เพียงแค่ฟาดให้มันขึ้นมาบนบกได้ ทุกคนก็จะช่วยกันจับมัน ทันทีที่มันโผล่ขึ้นมาบนฝั่ง ปีศาจก็ถูกหงอคงกล่าวถากถาง คำพูดนั้นทำให้มันโกรธจัดจนแปลงร่าง พุ่งเข้าจู่โจมซุนหงอคงทันที แต่หงอคงก็หลบได้อย่างรวดเร็ว และโต้กลับด้วยหมัดอันทรงพลัง ฟาดมันกลับลงไปในแม่น้ำอีกครั้ง ผิวน้ำสงบนิ่งจนน่าประหลาด ชาวบ้านเมื่อไม่เห็นปีศาจอีก ก็พากันเข้าใจว่ามันถูกจับได้แล้ว จึงรีบออกมาแสดงความยินดี แต่ทันใดนั้นเอง ปีศาจก็พุ่งขึ้นมาจากน้ำอย่างไม่คาดคิด หมายจะเล่นงานชาวบ้าน โชคดีที่เทียนเซียนเข้ามาขวางไว้ ผลักมันลงมาตรงจุดที่วางกับดักเอาไว้ สุดท้ายปีศาจก็ถูกจับได้จริงๆ ชาวบ้านต่างพากันดีใจอย่างล้นหลาม ปากก็ไม่หยุดกล่าวขอบคุณหงอคง และยังไม่ลืมกล่าวถึงบุญคุณอันยิ่งใหญ่ของเทียนเซียน ทำให้เขาภูมิใจอย่างมาก เทียนเวยนำอาหารไปให้ปีศาจจะกิน แรกเริ่มเขายังกลัวจนตัวสั่น แต่ก็ยังดื้อรั้นหยิบของกินมาให้อีก ฮาวาอินก็หาเรื่องขอตัวออกไป ขณะที่หงอคงเดินตามไปเงียบๆ หงหงอคงได้มอบขลุยนางฟ้าคืนให้ฮาวาอิน นางกล่าวขอบคุณ ก่อนจะโน้มหูไปแนบกับหน้าอกของหงอคง แต่กลับไม่ได้ยินเสียงหัวใจเต้นเลย ฮาวาอินพูดกับหงคงว่าตนในตอนแรกแค่อยากช่วยให้จินฉานได้เป็นพุทธะ จากนั้นก็จะไปอยู่ที่ดินแดนที่มีแต่ผู้หญิง แต่ตอนนี้เธอเปลี่ยนใจอยากไปยังเขาผลไม้ เพื่อใช้ชีวิตอยู่กับทุกคน หงหงอคงยังคงงุนงง ไม่เข้าใจความหมายลึกซึ้งของคำพูดนั้น ทันใดนั้นเอง เทียนเวยที่กำลังนั่งอยู่ ก็ถูกพลังลึกลับบางอย่างดึงหายไป ภรรยาของเทียนเสียนถือเหลากลับมา เห็นเงาคนยืนอยู่หน้าประตู นึกว่าเป็นสามี เธอเอ่ยทัก แต่กลับมีหัวกระโหลกดำลอยมาหาอย่างรวดเร็ว หงคงกับฮาวา อินรีบย้อนกลับมา แต่ก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าชาวบ้านถูกฆ่าตายหมดสิ้น ทุกคนล้มตายอยู่บนโต๊ะ เหลือเพียงผู้ใหญ่บ้านที่ยังมีลมหายใจรวยริน เขาพูดอย่างแผ่วเบาว่า มีปีศาจเพิ่มจำนวนขึ้น ก่อนจะสิ้นใจลงอย่างสงบ เทียนเซียนกลับถึงบ้าน ก็พบภรรยานอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น เขารีบพุ่งเข้าไปกอดร่างภรรยาแน่น ฝ่ายภรรยากล่าวถ้อยคำสุดท้ายด้วยเสียงแผ่วเบา ก่อนจะสิ้นลมหายใจในอ้อมกอดเขา เทียนเสียนร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด โอบกอดร่างภรรยาอย่างแน่นหนา ต่อหน้าภาพอันสลดของชาวบ้านที่ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม หงอคงตัดสินใจออกตามล่าตัวผู้กระทำ แต่เขากลับเจอกับโท่หยวน ฝ่ายตรงข้ามข่มขู่ให้หงอคงมอบหยวนเสินโจวออกมา หากไม่ทำเขาจะพาหงอคงไปพบอาจารย์ของเขา หงอคงไม่สนใจคำขู่ พุ่งเข้าต่อสู้กับท่อหยวนทันที แต่ตอนนี้หงอคงไม่ใช่คู่มือของเท่อหยวนอีกต่อไป ฮาวาอินพยายามเข้าช่วย แต่จุดจบของนางก็ไม่ต่างจากหงอคง เท่อหยวนใช้ไม้ตายหมายสังหารหงอคง แต่ทันใดนั้นเทียนเวยก็ระเบิดพลังแฝงในตัว สามารถหยุดยั้งการโจมตีได้สำเร็จ แต่เพราะใช้พลังมากเกินไป จึงหมดสติลงทันที พร้อมกันนั้นก็เผยให้ท่อหยวนเห็นตัวตนที่แท้จริง ว่าจริงๆแล้ว เทียนเวยคือหยวนโจวตัวจริง เท่อหยวนไม่รอช้า ใช้เวทมนต์จับตัวเทียนเวยทันที แต่ก็มีสัตว์ประหลาดใต้น้ำพุ่งขึ้นมาขัดขวาง น่าเสียดายที่ยังถูกโท่หยวนสยบด้วยเพียงหนึ่งกระบวนท่า หงหงอคงฝืนใช้แรงเห เอื้อกสุดท้ายเข้าสู้ แต่กลับถูกโจมตีจนบาดเจ็บหนักยิ่งกว่าเดิม เมื่อเท่อหยวนจากไป หงอคงก็นอนสลบแน่นิ่ง ฮาวาอินพยายามคลานไปหาหงอคง ทั้งร้องไห้และพยายามปลุกให้เขาฟื้น ในจังหวะนั้นเอง ไม้เท้าก็บินกลับมา พร้อมกับการปรากฏตัวของไท่ไป เขากล่าวว่ามีเพียงฮาวาอินเท่านั้นที่จะสามารถช่วยต่อเทียนใต้เซิ่งได้ นางต้องยอมละทิ้งพลังเวททั้งหมดของตน รวมกับพลังของจินฉาน จึงจะสามารถช่วยชีวิตหงอคงได้ จากนั้นไท่ไปก็หายตัวไป ฮาวาอินจึงเป่าขลุ่ยเรียกจินฉานมาทันที ในห้วงแห่งความฝัน ซุนหงอคงได้พบอาจารย์โปถีอีกครั้ง เขากล่าวโทษตัวเอง รู้สึกผิดที่ยังไปไม่ถึงเขาฟางถุน อาจารย์โปถีจึงหยิบกล่องไม้ออกมา ภายในนั้นคือหัวใจของหงอคง และมอบมันคืนสู่ร่างของเขา หงคงจึงฟื้นคืนพลังอีกครั้ง เมื่อฟื้นขึ้นมาฮาวาอินก็หมดแรงล้มลงในอ้อมแขนของหงอคง ก่อนจะสลายหายไป นางกล่าวอย่างอ่อนโยนว่า ดีใจที่ได้พบกับหงอคงและเทียนเวย พร้อมสารภาพว่าเสียงที่ไพเราะที่สุดที่นางเคยได้ยิน คือเสียงหัวใจของหงอคงเต้นในอกของเขา หลังจากนั้นฮาวาอินก็สลายตัวไป เหลือไว้เพียงผ้าสีแดงในมือของหงอคง เขากำผ้านั้นไว้แน่น แล้วลุกขึ้นยืน ตะโกนเรียกเมฆเหิน ก่อนจะทะยานขึ้นฟ้าตรงไปยังดินแดนตู่จื้อ ในขณะเดียวกัน ท่อหยวนได้หลอมรวมหยวนเสินโจเข้ากับร่างสำเร็จ ความทะเยอทะยานในการครอบครองสวรรค์ของเขา ใกล้จะเป็นจริง ซุนหงอคงยืนอยู่เบื้องหน้ากระบองทอง สายตาเต็มไปด้วยเพลิงแห่งความมุ่งมั่น เขายกกระบองขึ้น ยึดมั่นคืนมาได้อย่างสมบูรณ์ จากนั้นหงอคงก็มุ่งหน้าไปหาเท่อหยวน เพื่อเปิดฉากการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ทั้งสองฝ่ายต่างมีพลังมหาศาล เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดด้วยกระบวนท่าต่อเนื่อง สองพลังปะทะกันอย่างรุนแรง ดังการปะทะกันของสองจักรพรรดิหงอคงใช้กระบองทองฟาดใส่โท่หยวน ฝ่ายตรงข้ามก็โต้กลับด้วยท่าร้ายแรงเช่นกัน สุดท้ายเท่อหยวนก็พ่ายแพ้ เขาพยายามใช้มือรับการโจมตี แต่หงอคงรวบรวมพลังทั้งหมด ปล่อยหมัดสุดท้ายออกไป ฟาดกระบองใส่เท่อหยวนอย่างรุนแรง ทันใดนั้นหงอคงได้ยินเสียงของอาจารย์ก้องมา อาจารย์กล่าวว่า เมื่อเจ้ามีหัวใจกลับคืน ก็เท่ากับได้เดินทางถึงเขาฝางถุนแล้ว ในสายตาฮังหงอคงเห็นฮาวาอินและเทียนเหว ยืนยิ้มอยู่ด้วยกัน ทั้งสองบอกกับหงอคงว่า พวกเขาจะรอเขาที่เขาผลไม้ จากนั้นก็หายตัวไป หงหงอคงรู้สึกเสียดายนิดๆ แต่สุดท้ายก็ยิ้มอย่างอบอุ่น หลังจากเรื่องราวทั้งหมด ซุนหงอคงก็กลายเป็นผู้เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกอย่างแท้จริง เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นใต้เชิงเขาอู่หัง จากคำบอกเล่าของเทพารักษ์ แม้ว่าซุนหงอคงยังไม่รู้ว่าต้องไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ไหน เทพารักษ์ก็กล่าวว่า จะมีพระอาจารย์รูปหนึ่ง ซึ่งเป็นร่างจุติของจินฉาน ร่วมเดินทางไปกับหงอคงบนเส้นทางแสวงบุญ และเมื่อสิ้นสุดการเดินทาง เขาจะได้บรรลุพุทธภาวะ หลังจากกล่าวจบ เทพารักษ์ก็หายตัวไป ไม่นานหลังจากนั้น ของหงอคงก็ได้ยินเสียงกีบม้าดังแว่วมาแต่ไกล เขาจึงร้องด้วยความดีใจว่า พระถังซัมจั๋งมาแล้ว และจากจุดนี้เป็นต้นไป ทุกคนก็คงรู้ดีว่า เรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไร